อ่ามาเลยมาเลยใช่เลย
มันรัดหนูด้วย
มาเลยขึ้นมาเลยวัดภูพร้าว อ้าวหันมาไหนหันหันมาไหนวะแม่คู่อามเน็ตไอดอล <laughs> แล้วเดี๋ยวยายรถ
นู่นผีเสื้อมันมาตายในรถเรา
ป่ะป่ะป่ะ รอใครเอ่ยห้ามแล้วนะบ่ต้องท่า
คือน้องชื่อเราน้องชื่อน้องชื่อน้อง ไม่เอาท่าเลย
ขนาดว่าเป็นวันปกติธรรมดาครับพี่น้องคนก็มาหลายอีหลีครับวัดภูพร้าวสิรินธรครับเป็นวัดเรื่องแสงครับ ด้านหน้าครับ นี่ครับคนมาหลายอีหลีครับ ผมก็สิย่างไปรอบๆแล้วครับเนี่ย โอ้ยขนาดค่ำแล้วเลยครับเนี่ยประมาณหกโมงเด้อครับมื้อนี้ คนยังหลายอยู่ครับ โอ้ยคุณป้าสงสัยจะปวดขา นั่งพักล่ะ เอายายนึกดิ
ไปอยู่ไอ้นึกไปอยู่ไอ้นึกมากเลยก็เสือ
มาวันวันวันห้องกันดี
เออ สวยมากขึ้นไปดูเลยข้างบนอ่ะสวยมาก
มามายูมิ ครับ
อยู่ไม่ไปดูอีกไหม
แต่วันนี้ปวดขาไปไม่ได้
นี่แหละบริเวณรอบๆ
ชงเองจัดเองชงเอง
อืม อืม บริเวณรอบๆวัดครับพี่น้อง อืมครับสุดยอดเลยครับเนี่ย ไปเรื่อยๆครับ นักท่องเที่ยวหลายครับ รอบๆบริเวณครับ อือหือสวยงามดีครับพี่น้อง
ครับครับก็จะมีตรงนี้มันจะหมุนได้
ส่วนครับ
สองหรือสามเลยใช่ไหม
ครับ คึกคักครับพี่น้องคนหลายครับ อือหือ ใหญ่มากๆเลยครับเนี่ย อืมพื้นที่บริเวณครับ